ก้อยวันนี้มาร่วมงานซัมซุง
ค่ะ เปิดตัว Samsung Galaxy Z Flip ห้า คือเราเป็นแบบว่าอยู่กับ Samsung มานานค่ะ ใช้ตั้งแต่ S จนเป็น Flip แล้วก็รู้สึกว่าทุกๆรุ่นของเขาแบบพัฒนาให้มันดีขึ้นจริงๆอะ
อ่าถือมาด้วย
พูดแล้ว
ขายเลย
ติดมาไม่ได้แบบว่าอะไรนะ แต่ว่า
เออ
คือหน้าจอเขาพัฒนาให้ใหญ่ขึ้น
เออ
แล้วพูดตรงว่าสายที่ทำคอนเทนต์อะมัน make sense มาก เราเป็นผู้หญิงคนเดียวบางที เพื่อนก็ไม่ได้เยอะ
เออ
แฟนก็ไม่มีอ่า
เออ
เราก็ตั้งถ่ายไปคนเดียวได้ ไม่ไม่ต้องพึ่งใคร เป็นแบบฟังก์ชันที่เหมาะกับคนยุคใหม่สำหรับคนทำคอนเทนต์จริงๆอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็รู้สึกว่าดีไซน์น่ารักอ่ะ สีก็มีให้เลือกเยอะแล้วสีใหม่ของเขาสีมิ้นท์เป็นเลยใส่สีนี้มา
อ่าอันนี้เรียกว่าคือสะดวก
ประมาณนี้ ถูกต้อง
สำหรับคนรุ่นใหม่
สะดวกจอใหญ่ขึ้นพกง่าย
เออ เออ
ขนาดกระทัดรัด
อ่าอันนี้ได้ลองใช้เองหรือยังลองใช้หรือยัง
ค่ะ อันที่เป็นห้าเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่า
แต่ว่าก็ใช้มาทุกๆ Flip อยู่แล้ว
โอเคก็คือเรียกว่าถูกใจ
ถูกใจแน่นอน แล้วก็เชื่อว่าถูกใจทุกคนแน่นอน
อ่าก็คือใครสนใจก็คือรีบจับจองกันได้เลย
ได้เลยค่ะ Samsung Galaxy Z Flip ห้า นะคะ จริงๆ มีทั้ง Flip แล้วก็ Fold เอาตามสะดวกเลย หรือจะซื้อ สอง เครื่องไปเลยก็ได้ เออ ค่ะ
เที่ยวหน่อยเป็นยังไงบ้างไปเที่ยวมาไปเที่ยวมาเป็นยังไงบ้างคะ
อะไรนะคะ โอ้โอ้
ไม่เหรอหรืออะไรทำไม
ก็เพิ่งไปเที่ยวมาดากัสการ์มาค่ะ ก็ เหมือนรู้ซึ้งชีวิตดี แล้วก็รู้สึกว่าเป็นทริปที่ได้ใช้เวลาในการแบบผ่านอุปสรรคไปกับเพื่อนจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
กี่คนไปกี่คน
ไปเจ็ดคนแบบเป็นแก๊งชื่อ Friends Fly คือตอนแรกไปมาดากัสการ์เราดูการ์ตูนอะ
เออ
มันก็แบบ I like to move it move it ก็คิดว่าแบบน่าจะน่ารักน่ารัก
แต่ความจริง
เหมือนเขาน่าจะเป็นประเทศเป็นประเทศที่แบบว่าเขาบอกว่าเป็นประเทศที่เศรษฐกิจยากจนอันดับหนึ่งเป็นอันดับสี่ของโลกอะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าโอเค ภาพไม่ได้เป็นอย่างในหนังนะ แต่ก็รู้สึกว่าได้ได้ใช้ชีวิตกับเพื่อนได้เห็นอารยธรรมที่แตกต่างจากประเทศเราไป สนุกดีค่ะ
มันเป็นมันมีอะไรที่แบบว่าตราตรึงไหมทริปเนี้ยที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันสุดยอดมันไม่เหมือนที่คิด
พี่ หนูนั่งรถร่วมกันอ่ะสามสิบหกชั่วโมงอ่ะ
และสำหรับตอนนี้นะคะหลังจากที่ได้ร่วมนะคะ
แล้วทางเป็นอย่างเงี้ย เหมือนเจ้าเข้าตลอดเวลา
เรียกว่า SamsungUnpacked กันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วมันแบบ
มันมันยังไงทางมันตรงหรือว่าทางมัน
ตอนนี้เชิญทุกคน mingle around ได้อย่างเต็มที่เลยนะคะรวมถึง
แบบ เด้ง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 ทั้งตลอด
มันไม่มีถนน
สามารถจะมาถ่ายรูปกับโมเดลของเราได้อย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็ยังรวมถึงแบบว่าวัตถุต่างๆด้วยนะคะที่เราเสิร์ฟกันอยู่ทั่วงานกันเลยนะคะในวันนี้ก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะ
มันเป็นทรายมันเป็นทางลูกรังอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า โอเค ครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราจะนั่งอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆแล้วก็แบบ ไม่มีสัญญาณเน็ต ไฟดับ
อ่า
mingle around ได้แบบอัธยาศัยแล้วก็สนุกสนานกับบรรยากาศของเราเลยนะคะ
น้ำไม่ไหล เราก็เลยรู้สึกว่า เออตอนแรกเรานึกว่าเรามาพักผ่อนแต่จริงๆเราไปเข้าค่าย
วันนี้รอบงานนะคะไม่ว่าจะเป็นโซนไหนมุมไหนก็แล้วแต่นะ
ไปเหนื่อย
ใช่ แต่ก็รู้สึกว่า
คะนะคะ เราจะเก็บเป็นวิดีโอเป็นภาพนิ่งนะคะวันนี้อย่าลืมแฮชแท็กของเราทั้งสองแฮชแท็กด้วยนะคะแฮชแท็กแรกนะคะ
มันดีอะเพราะถ้าเราไปคนเดียวเราคงระทมมากอะแต่พอไปกับเพื่อนเราเลยรู้สึกว่ามันมีคนแชร์สิ่งนี้ด้วยกัน
แล้วเพื่อนมีบ่นไหมระหว่างทางเป็นยังไง
SamsungUnpacked และแฮชแท็กที่สองยินดี
อะไรนะคะ
มีบ่นกันไหมระหว่างทางพูดอะไรกันบ้าง
ต้อนรับนั่นเองนะคะวันนี้ So please feel free to enjoy yourself here with Mingle Around here.
ตั้งแต่ก้าว แรก จนก้าวสุดท้าย
Grab a bite of some food and get a drink for yourself, and then you can also take pictures with our models right now
ทุก วัน แต่ว่ามันก็ เป็นการบ่นที่สุดท้ายเรา รู้สึกว่ามันคุ้มค่านะที่ได้ ไปเพราะขนาดกลับมาเรารู้สึกเราเหนื่อยแล้วอะ
and hoping that everybody enjoy all the great entertainment that we have brought for everybody.
กระเป๋า อะ ยังถูกส่งไปต่างประเทศอีกอ่ะ
ฮะ
กระเป๋าลงไทยใช่ไหม
ของเราในช่วงนี้นะคะ
เขาลืมเอากระเป๋าของก้อยลง
รวมไปถึงดีเจนะคะโปรเจกต์
เอา
ทุกคน
เพลงกันด้วยนะคะตอนนี้เราไปสนุกกันต่อเลยค่ะ
บินต่อไปฮ่องกง เราก็เลยรู้สึกว่าเออมันช่างเป็นทริปที่แบบบุกป่าฝ่าดงดีอะไร
เออกระเป๋าก็ไม่ได้อีกค่ะกับ
ก็คือตั้งแต่ต้นจนจบ จนคิดว่าจบแล้วมันก็ยังไม่จบประมาณ
ไม่มีอะไรราบรื่นเลยทริปนี้
ใช่ สิ่งเดียวที่ราบรื่นก็คือความสัมพันธ์เอ
อ่าระหว่างเพื่อน
อ มีเพื่อนมีเพื่อนเราก็เลยรู้สึกว่าเออ
เออ
เออคนกลุ่มนี้อยู่กับเรามาเป็นสิบปีมันก็คงอยู่กับเราไปจนแก่
มีคำอะไรที่สะบดสะบดเยอะที่สุดทริปนี้
อุ้ยพูดได้หรอ พูดได้หรือเปล่า
พูดไม่ได้เนาะพูดไม่ได้เนาะเซนเซอร์ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
แต่ว่า เอาอะ
เฮ้ยอะไร
ส่วนใหญ่จะเป็นทางถอนหายใจอ่ะโอ้ย
เออ ใครชวนใครชวน
คนดูโหวต
อ๋อโหวตได้มา
คือเราแค่คิดว่าแบบเฮ้ยครั้งหนึ่งอะเรามาทำตามสิ่งที่คนดูโหวตกันดีกว่า
เออ
ก็เลยเสนอไปว่าในเดือนนี้มีประเทศอะไรที่น่าไปบ้าง เลือกมาสามประเทศมาดากัสการ์เนเธอร์แลนด์แล้วก็เยอรมัน และแน่นอนว่ามาดากัสการ์ก็ชนะ
เออ นะ
เรียบร้อย
นะถ้าให้กลับไปอีกกลับไปอีกใช่ไหม คิดคิดนานละ
คือ
เออ
ตอนที่จบโกจบมารู้สึกว่าคุ้มค่าที่ได้ไป happy ที่ได้ไป แต่ถ้าต้องไปอีกครั้ง คงต้องว่างจริงๆ
ไม่เอาแล้วเนาะ
ต้องว่างจริงๆค่ะ
เออ
แต่ทีนี้ก็แอบแซบกันทุกคนเลย
แอบแอบกันไหมคะ
แซ่บหรอ
แข่งกันแซบ
แอบเออ
ก้อยชอบมากเลยพอทุกคนจะพิมพ์มาบอกว่า เฮ้ย มันดูชีวิตสบายมาก
เออดูสวยเออ
เพราะเรามีกล้องที่ดีไง
อ่า
มันก็เลยแบบว่า สามารถบอกประชาชนได้ว่า เฮ้ย มันคือสวยจริง แต่ว่าลำบากไหมก็ลำบากจริงๆ
เรื่องแซ่บเออความแซ่บล่ะ
แซ่บไหมก็ ให้วีละกันแซ่บสุดเออ
อ่า
ค่ะ
ไม่น้อยหน้าอยู่นะ
เราเหรอคะ เราก็เรื่อยๆค่ะ ให้ไปเป็นแบบหมู่มวลหมู่มวล
เออ ไม่อยากทำตัวให้มันกลมกลืนเนาะ
ใช่ ให้มันเนียนๆไป
ตั้งแต่โสดแล้วแซ่บขึ้นไหมก้อย
ถ้าให้ตอบก็จะรู้สึกว่า เราคิดว่าเราแซ่บอยู่แล้ว
เห็นไหม
คือเรารู้สึกว่าจริงๆ การแต่งตัวหรือว่าอะไรที่เป็นเราเราเราค่อนข้างเป็นตัวเองแสดงออกในแบบของตัวเองไม่ว่าเราจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอโสดคนก็อาจจะ
การ
อาจจะเออโฟกัสขึ้นเยอะ แล้วก็อาจจะมีเวลาในการไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เยอะขึ้นก็เลยมีโอกาสลงเยอะขึ้นมากกว่า
แล้วตอนนี้ไม่มีใครเข้ามาเลยเหรอ
อะไรนะคะ
ไม่มีใครเข้ามาเลยเหรอ
เออ ใช้ใช้คำว่า
เออ
ไม่รีบอะไรเลยดีกว่า แต่ถ้าถามว่าคุยกับใครไหมที่เป็นจริงเป็นจังไม่มีเลยค่ะ
เออ เพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่รีบนั่นแหละก็เลยไม่ได้จริงจัง
พอไม่รีบด้วย แล้วก็รู้สึกว่าแบบ เหมือนอยากใจเย็นๆกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เพราะว่าเอาจริงๆมันก็
ทำไมประสบการณ์ที่แล้วมามันทำให้เราไอ้นี่แรงสุดๆเลยเหรอ
เราก็ ไม่ไม่ไม่เรารู้สึกว่าหลาย ๆ ครั้งเราแบบ เราไม่ได้ไตร่ตรองอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิต หรือถามตัวเองอย่างจริงจังก่อนว่าเราต้องการอะไร เรา
อ่า
เราเลือกสิ่งนี้แบบไหนอะไรเงี้ย พอเราทำทุกอย่างมันแค่ทำไป ข้ามไป เราเลยรู้สึกว่าหลาย ๆ อย่างมันเกิดปัญหาก็เกิดจากตัวเราด้วยเราเลยรู้สึกว่าถ้าจะมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่เราควรจะถามตัวเองจริงว่าเราต้องการอะไร ฟังตัวเองให้เยอะขึ้น เราก็เลยรู้สึกว่าไม่รีบเลยค่ะ
เออแล้วอย่างตอนนี้เวลาหนุ่มๆเข้ามาเราทำยังไงอ่ะก้อย
อะไรนะคะ
หนุ่มๆเวลาเข้ามาเราทำยังไงปฏิเสธไปก่อนหรือว่ายังไงเอ่ย
ก็เนียน ไม่ถึงว่าก็ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าอะไรที่แบบดูโฉงฉางเรารู้สึกว่าสบายสบายถ้าเข้ามาแล้วมัน สบายสบายมันก็ ก็จะสบายสบายไปประมาณนี้ค่ะ
เพื่อนๆไม่มีแนะนำแล้วใช่ไหมเพื่อนๆอะไม่มีแนะนำ
ไม่ไม่ต้องแนะ
เพื่อนๆทุกคนบอกว่าไม่ต้องรีบเพื่อนเห็นไปในทิศทางเดียวกันเพราะเรารู้สึกว่าทุกๆวันน่ะทำงานมันก็
เออ เหนื่อยแล้วเออ
รีบทุกอย่างมันรีบมันเหมือนกับว่าถ้าเราจะหันไปมีคนรักสักคนมันต้องต้องเป็นพื้นที่สบายใจอ่ะมันเหมือนผับเหมือนกันเนาะตอนเนี้ย
เออจริงมันเออ
ประมาณนั้นค่ะก็เลยก็เลยชิลๆมากค่ะ
คนที่จะแบบเข้ามาช่วยดูแลกันและกันต่อไปมันต้องประมาณไหนก้อยที่เราคิดรู้สึกว่าแบบเออหาละอยากได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยไทยนี้แหละ
ก้อยไม่ได้วางอะไรไว้ขนาดนั้นเลยอะแต่ว่าก้อยแค่รู้สึกว่า อยู่ ว่าคุยกัน รู้เรื่องต้องเป็นคนที่เราสามารถเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่แล้วก็ สบายมั้งคะเออคิดว่าสบายที่ได้อยู่กับเขาแต่จริงๆไม่มีอะไรตายตัว
เออ
เป็นคนที่แบบสัญชาตญาณเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้มีแบบว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าขนาดนั้นค่ะ
แล้วเรามี มีคิดไหมว่าแบบว่าเราจะพร้อมเมื่อไหร่อะไม่รีบตอนไหนอะเหรอ
ไม่รีบแล้วก็ไม่คิดด้วยมันก็แค่รู้สึกว่าเดี๋ยวมาเราก็คงคงรู้เองอะไรประมาณนี้เราก็ไม่อยากจะพยายามอะไรกับกับสิ่งนี้มากนักอะไรประมาณนี้ค่ะ
กับกับกับพี่นิกกี้ยังคุยกันไหมวันนี้
พี่นิกกี้ก็คุยเรื่องเดียวก็คือเรื่องน้องไนล่า
อ่า
เรื่องน้องหมาค่ะเพราะว่าเรารู้สึกมันเป็นข้อตกลงที่เรามีร่วมกันแล้วก็เป็นเรื่องที่ที่คุยกันได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นค่ะ
ก็ยังมีน้องหมาที่ต้องถามไถ่กันอ่ยู่
ใช ใช่เพราะว่ามันก็สลับกันเลี้ยงแต่จริงๆการสลับกันเลี้ยงมันก็ชัดเจนแล้วก็แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรต้องเจอกันเอาแต่ก็มีถ่ายหกฉากด้วยกันอะไรประมาณนี้ค่ะไม่ได้มีโอกาสที่ได้เจอกันบ้างก็เป็นเพื่อนกันค่ะโอเคนะ
คือยังมีอัปเดตค่ะชีวิตกันปกติ
อัปเดตเหรออัปเดต
อัปเดตไม่ได้เหรอไม่ได้อัปด้วย
ไม่อัปเดตนะไม่ได้อัปเดตเรื่องเราก็คือสมมติก็คือส่วนใหญ่ก็คุยกันเรื่องเรื่องน้องไนล่าเนี่ยแหละค่ะหรือว่าอ๋อหรือว่าถ้าจะเป็นอะไรที่แบบอืม
ไม่ได้อัปด้วยเออ
เป็นเรื่องที่แบบคุยค้างคาไว้อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีบ้าง
เรื่องงาน
เรื่องงานใช่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องงานค่ะส่วนเรื่องชีวิตก็คือถ้าสมมติว่า ถ้ามีอะไรที่ต้องคุยมันก็จะคุยแต่ไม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 ่ค่อยมีค่ะ
อื
ค่ะ
มอะไร
เหมือนเหมือนเราจะมีสาวใหม่หรือเปล่า
อ๋อ เป็นข่าวเหรอคะแต่ว่าเอางี้ในทุกๆวันเนี่ยจะมี ความน่ารักของแบบแฟนคลับอะเนาะ
ส่งมาให้ดูเหรอ
ทุกวัน
ที่เป็นเอฟซี
ก็ส่งเรื่อง
เราอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ก้อยว่าอาจจะเป็นแบบเขาอาจจะเป็น เอฟ ซี ทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็อาจจะยังรู้สึกว่ายังยังชอบยังชื่นชอบคู่เราเพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะบอกเราเรื่อยๆว่าเฮ้ยสถานการณ์อย่างนี้อะไรประมาณเนี้ย
อัปเดตอัปเดตอัปเดตข่าว
เรารู้สึกว่าเรามีแบบ ข่าวแบบที่บอกเราตลอดก็พอจะทราบบ้างค่ะแต่ว่าถ้าเป็นข่าวที่เป็นแบบนี้เลยไม่ยังไม่ได้ยังไม่ได้
เราไม่ได้คุยกับพี่นิกกี้บ้างไหมคะพี่ก้อย
เรื่องอะไรคะ
เรื่องเรื่องนี้ค่ะ
เคยคือเคยคุยกับเขาแค่ตอนตอนที่เราตัดสินใจตกลงกันไปเราก็แค่พูดว่า ถ้าเขามีคนใหม่มีความสัมพันธ์ใหม่ที่ดี แล้วมันเป็นคนที่เขามีความสุขเรายินดี เพราะว่าเราจบกันด้วยดี เราจบกันด้วยความแบบความรักที่มีต่อกัน เพราะฉะนั้นอะ อะไรที่ทำให้เขามีความสุขเราก็เชื่อว่าอะไรที่ก้อยมีความสุขก้อยว่าก้อย happy ทั้งคู่ก็อย่างเท่าที่ทราบมาจากการที่มีคนชอบ ดี เอ็ม มาบอก เราก็จะบอกคนที่ทักมาบอกเราว่าเฮ้ยอะไรที่เขา happy คือโอเคไม่มีปัญหาแต่ถามว่าได้คุยกันส่วนตัวไหมว่า อุ้ย
ยังไงถามอะไรไม่มี
เออ ไม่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 ได้คุยก็คิดว่ามันเป็นชีวิตของเขา
อืมเรียกว่าก็คือแล้วแต่แล้วแต่กันและกัน
ประมาณ ใช่ใช่ใช่มันก็เหมือนเพื่อนหมายถึงว่าเราเลิกมามันก็เหมือนเพื่อนกันก็ว่าเรื่องนั้นมันจะไม่ใช่เรื่องของมันไม่ใช่เรื่องหรือว่ามีสิทธิ์ของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าถ้าเขาอยากบอกหรือเขาอยากพูดคุยกับเราเขาก็จะคงจะบอกเราเองอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เอาง่ายๆว่าถ้าเขาจะ move on ไปก็คือยินดี
ยินดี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 
เหมือนเราก็ move on ได้ด้วยใช่ไหมคะพี่ก้อย
เอ
เออ move ยังไง move เออ
อ ก้อยว่า ก้อยว่าตั้งแต่วันที่ตกลงกันจนถึงวันนี้อะ เออทุกเราทั้งคู่แบบเคารพการตัดสินใจของกันและกัน แล้วก็เลือกที่จะดำเนินชีวิตของเราทั้งคู่ไป ในทางที่โอเคในในแบบที่เป็นเรา ก็ถ้าเขาใช้คำว่า move on ก็ว่าก็ move on ทั้งคู่แหละค่ะ แต่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
ขอ status ตอนนี้ของตัวเองสามคำ เออยังไงสวย
เดี๋ยวขอ
โสดแซ่บ
ได้ยัง
อ่ะ
อ่า
สงบอ่า
ไม่มีสงบ
โสดอ่า
อีกคำหนึ่งอ่ะ
อะไรวะ
แซ่บ
เสียแซ่บ
แซ่บเลยเหรอแซ่บเลยเหรอได้แซ่
แซ่บเลย
บ
สงบโสดแซ่บ
เหมือนมัน contrast กันเหมือนกันเนาะเออแต่มันก็อย่างเงี้ยแหละชีวิตก็งงๆสงบโสดแซ่บค่ะ
ยังไงวะ เออแต่ก็เปิดเนาะเปิดใจเปิด
เปิดเปิดเปิดค่ะชิวๆค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะพี่ก้อย
ขอบคุณค่ะ ได้เลยค่ะ